มงคลที่ 18 อนวัชชานิกัมมานิ แปลว่าการงานไม่มีโทษ การงานไม่มีโทษในพระพุทธศาสนานั้น ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การทำงานให้ดี แต่ครอบคลุมถึงเจตนาและผลของการกระทำด้วย อาชีพที่ไม่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม หรือเป็นการเลี้ยงชีวิตที่ไม่ชอบธรรม โดยอาศัยการเบียดเบียนผู้อื่นเป็นหลัก ซึ่งได้มีการระบุไว้ว่า มิจฉาวานิชา หรือการค้าขายที่ผิดศีลธรรม 5 ประการดังนี้ครับ 1. ค้าอาวุธสัตถวานิชา เช่นค้าอาวุธปืน อาวุธเคมีระเบิด หรืออาวุธต่างๆ เพราะจะก่อให้เกิดการทำลายล้างเข็นฆ่ากันแล้วโลกก็จะไม่มีสันติสุข 2. ค้าขายมนุษย์ สัตวนิชา เช่นค้าสตรี ค้าเด็ก 3. ค้าสัตว์ที่นำไปฆ่ามังสวนิชา เช่นหมูปลาไก่ เพราะเป็นการส่งเสริมให้ผิดศีลข้อ 1 คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกทั้ง เราอย่าเอาชีวิตเขามาเลี้ยงชีวิตเราเลย สัตว์ต่างๆ ไม่ได้มีหน้าที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเรา เพราะถ้ามีหน้าที่นี้จริงๆ เมื่อมันเจอเราก็ต้องรีบวิ่งมาให้เราฆ่า แต่นี่มันกลับวิ่งหนีหรือร้องขอชีวิต เพราะทุกชีวิตย่อมรักชีวิตตัวเองเหมือนเรา 4. ค้ายาเสพติดมัชฌวนิชา เช่น ค้าน้ำเมาเหล้าไวน์เบียร์สารเสพติดทุกชนิด 5. ค้ายาพิษวิสาวนิชา เช่น ยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นอันตรายต่อสัตว์ต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม การงานเหล่านี้จัดเป็นมิจฉาอาชีวะ การเลี้ยงชีพที่ผิด เพราะเป็นการกระทำที่ไม่ประกอบด้วยศีลธรรม เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น และเป็นการสร้างกรรมที่ไม่ดี ซึ่งสุดท้ายจะส่งผลร้ายต่อผู้กระทำเองทั้งในปัจจุบันและอนาคต ส่วนการงานที่ไม่มีโทษ คือการทำงานที่ไม่ขัดต่อศีลธรรม ไม่เบียดเบียน ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่ก่อให้เกิดความทุกข์และไม่เป็นอันตรายต่อสังคม เช่นการทำการเกษตรปลอดสารเคมี การค้าขายที่สุจริต การประกอบอาชีพ ช่างศิลปะหรือวิชาชีพต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมครับ การงานที่ไม่มีโทษในปัจจุบัน ในบริบทปัจจุบันเราสามารถทำความเข้าใจการงานไม่มีโทษได้ดังนี้ครับ การงานที่สุจริต คือการทำงานที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม เช่นการโกง การฉ้อโกง การติดสินบน การงานที่ไม่เบียดเบียน คือการทำงานที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่เอาเปรียบไม่ทำร้าย ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจ การงานที่เป็นประโยชน์ คือการงานที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้แก่ตนเองครอบครัวและสังคมส่วนรวม การงานที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองคือการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เช่น การเรียนภาษาต่างประเทศ การเรียนเขียนโปรแกรม หรือการเรียนทำอาหาร สิ่งเหล่านี้เป็นการลงทุนในความรู้ความสามารถของตนเองโดยตรง ทำให้เรามีโอกาสในอาชีพที่ดีขึ้น มีความสุขกับการทำสิ่งใหม่ๆ และยังช่วยเพิ่มคุณค่าในตนเองอีกด้วย การงานที่เป็นประโยชน์แก่ครอบครัว เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัว การจัดการเรื่องการเงินอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ จะช่วยให้ครอบครัวมีเสถียรภาพทางการเงิน สามารถวางแผนการออมเงินเพื่ออนาคตของลูก หรือเตรียมพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในระยะยาวได้ ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคง และความสบายใจให้กับทุกคนในครอบครัว การงานที่เป็นประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม เช่น การปลูกต้นไม้สร้างสวนสาธารณะอันร่มรื่นเพื่อให้เป็นร่มเงา และที่พักผ่อนแก่เพื่อมนุษย์ทุกคน การสร้างศาลาที่พักสำหรับคนเดินทาง เพื่อให้ได้พักหลบแดดหลบฝน หรือการเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือให้กับเด็กด้อยโอกาส การสละเวลาไปสอนความรู้ให้กับเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา เป็นการช่วยให้เด็กเหล่านี้มีพื้นฐานที่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และยังเป็นการช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้อีกทางหนึ่ง การงานที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเอง ครอบครัวและสังคม เช่นการประกอบอาชีพแพทย์ เพราะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนมาในการประกอบอาชีพที่มั่นคง มีรายได้เลี้ยงชีพ มีรายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงดู และสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว และยังได้ช่วยเหลือ ผู้ป่วยให้หายจากอาการเจ็บป่วยบรรเทาทุกข์ และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมโดยรวม การงานที่ไม่มีโทษจึงเป็นรากฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตที่สงบสุข และเจริญก้าวหน้าอย่างแท้จริง เพราะเมื่อการงานของเราบริสุทธิ์จิตใจเราก็จะปลอดโปร่ง และชีวิตของเราก็จะปราศจากความวุ่นวาย อันเกิดจากการกระทำที่ไม่ดีทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าครับ